เซิร์ก
หนักอยู่ไหนอะพี่
มาดิ
ลุงอยู่ไหนอะ
เซิร์คไปทำหน้าอะไรของมึงมา
อยู่
โคตรเท่พี่
เนี่ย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 อยู่ข้างข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลังมึงอะหลังมึงอะ
ไหนวะ
ไหนอยู่กลางถนนน่ะ
มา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 
หน้าโคตรหวาน
โคตร มาโคตรหล่อหล่อจัดผมบอกเลย
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมือไม้กอล์ฟระดับตำนาน
โดนหนึ่งหนึ่งกับบอยเลย
นั่นแหละดิกูวิ่งก็อยากหนึ่งหนึ่งโอ้
ไอ้นี่มาไอ้นี่มา
เดี๋ยวกูวิ่งก็ไล่แทงยับอีกหน่อย
ไอ้มีมีดใครก็ไม่ได้แล้วไม่มีไม้ไม่มีอะไร
ไม่กระตุกวะแหลกๆวะเซิร์ค
ตาย
มันแหลกๆอ่ะ
เค ตีไม่ได้ขี้เจ้า
จ่าออก
เข้าไปถึงว่าไอ้จุด
เออเข้าไปถึงกับคนดีบำบัดเราอะ
ให้มึงเข้าถึงสองคนไหนเฟส
ต้องไม่ฟังอะ
ต้องทำเสียงหล่อ
เหี้ยคนดูเป็นสิบเอ็ดล้านคน
แหลกแหลก
โบ้ง
มันก็เท่าไหร่เท่าไหร่อะมึงอ่ะกูเริ่มฝีมือกูสู้มึงได้แล้วตอนนี้
เรียบร้อยไอ้แจ็คโดนสั่งตาย
โคตรหล่อ
พี่โนโดนสั่ง
ขนาดกูใส่แว่นนะกูไม่ได้ถอดแว่นสู้มึงนะนะ
โอ้
ต้องเรียนมาช้า
หืม
กูวิ่งก็จะพยายามเล่นก่อนแตกละ
เดินไปหมัดช้าหมัดปกติ
ไม่ยังไม่มีดาวเลยเหรอ
ไอ้เชี่ยมันแปลกๆวะไอ้เชี่ยมันแหลกวะ
มันหน่วงๆพี่น่าจะเขาตีกันอยู่เพราะเขาตีกันอยู่แล้ว
เออเหี้ยโคตรหน่วงเลย หน่วงจัด เนี่ยดูเลยต่อยแปลกๆอ่ะ
จังหวะเดียวไป
เหี้ยโคตรหล่อ
ไม่ทัน
แต่ติดยากๆเลย
มันติดยากมันหน่วงอะ หายาเส้นหมด
อะไรนะเติมยาเส้น
ไม่ไหวแล้วพี่
<laughs> เออไม่เอาจริงมันแหลกเฉยๆกูไม่ถนัดกันมันแหลกไงมันแหลกไงมันแหลก
พลังจัก
ไงมึงไม่เห็นเหรอ
พลังจักระเราเหมือนเหมือนกันเท่ากันแหละพี่ดี
มันแหลกไงสัตว์
พลังจัก
มาตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้ดีกว่า
แกเชนี่ไม่ใช่
โคตรหล่อเลยว่ะจนถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนเจนละ มาดิลงมา
ธรรมดาพี่ก้าวหางกับบางแก้วมันต่างกันจริง
ก็หาบางแก้วมึงก็เข้าใจเปรียบเทียบน้อยจัด
เราน่าจะรออีกนานเลยเนี่ย
เฮ้ย
สปา
ไม่เท่าไหร่
เขาเพิ่งตี
พี่เหรอที่เขาว่าตีตีตีเป็นขี้ตีเป็นขี้
เดี๋ยว
ขี้ตัวเองหรือเปล่า
จักรี่อ่ะจักรี่
เราพักไปเลยเนี่ยคู่นี้เขาเพิ่ง
เฮ้ย
ตักข้าวกินแป๊บไม่ไหวแล้ว
ไม่เท่าไหร่
งั้นมึงลงเลยน้องมึงลงเล่นเลย เก่งแล้วไง ไปลงซะเดี๋ยวพวกเสาตรงเสาอะไรเงี้ยลงเลยมึงจะเก่งอ่ะ
อะไรผมไม่ได้บอกผมเก่งในสนาม
ถ้ามันให้จบไวเราเราโยกไปเซิร์ฟเวอร์หกไหม
รอได้พี่โนไม่ได้รีบ
ไม่เราจะได้ไม่เสียเวลา คู่อื่นเขาด้วยไง
เขาเสียเวลาใครอ่ะเรามารอเขาเนี่ย
ไม่เราต้องรอเขาใช้สนามอยู่ไง
ไม่ไอเซิร์ฟหกมันมันว่างไง
เอาไปดิ
ตารางมันว่างอ่ะเดี๋ยวพี่ลองคุยกับเขาอ่ะครับ
เฮ้ย ลุงเอาจังอ่ะ
เอ้ยจุกขอต่อยด้วยนะ
เฮ้ย
พี่สุ่มได้
ไม่ได้ไม่อยากสู้
เฮ้ย เอาเรื่องจัด เฮ้ย โอ้โหหลบได้ชนะเลย
กระจอกไอสัตว์
โอ้ลุงมาดิ มาดิ มาดิ ผมต่อให้ลุงก็แล้วแหละ มาดิ ผมรู้แล้วลุงเล่นยังไงมา เดี๋ยวจะแก้เกมให้ดูเลย ให้ลุงแบบร้องเกียกอะ แบบให้ลุงแบบร้องเกียกอะบอกให้
เรา
ไอ้จริง
พี่ตีเราเกียกเลยอ่ะ
อันนี้
ว่าลุง
เหมือนที่พี่โดนผม
ทำไมทำไมทำไม
เหมือนที่ผมกี้พี่แล้วพี่เราเกียกเลยอะ
ทำไมลุง ทำไม ผมจะทำให้ลุงแบบมึนอะ มาดิทำไมเมาเมา ทำไม ดึงช้าหรอ
คิดว่าไปได้นะครับ
มาดิเอ้ย
เพราะว่าเฮเว่นก็แข่งเซิร์ฟหกอยู่พอดี
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
แต่เราอย่าเพิ่งไปนะครับเพราะว่าเขาเขาแข่งกันอยู่เราเข้ามาเยอะมันจะทำให้เซิร์ฟหน่วงครับ
มึนมึน มาดิทำไม เฮ้ยเยโด มาดิมาดิ
ไม่ สนใจเลย
มากูรู้แล้วมึงเล่นยังไงถ้ามึงเล่นแบบเนี้ยมึงแพ้กูกูบอกเลยถ้ามึงเล่นแบบเนี้ยถ้ามึงมึงมึงกล้าเล่นแบบเดิมไหม
มา มา มา
มึงกล้าเล่นแบบเดิมไหม มึงกล้าเล่นแบบเดิมปะล่ะ
ลุงก็ทายผมไม่ออกดิว่าผมจะเล่นยังไงอ่ะมาดิมาดิมาดิ เอ้ย เอ้ย มาดิมึน เอ้ย
จิกใช้หมัดวาร์ปอีกแล้ว
มาดิมาดิ
ที่โกงว่ะ
มาดิอะไรอะไร อะผมรู้ลุงลุงจะเล่นอะไรทำไมทำไมเซเมาไม่หยุดงงเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันดูได้ยังไงเฮ้ย ไอเด็กคนนี้มันเล่นอะไรเฮ้ย ยังไงเอาเลยป้ายเอางงงง โดนแก้แล้วแก้อีกงงงง
เราเชียร์ เราเชียร์
งง เอาเด้งเอางงอุ้ยเห็นไหมผู้ยินโดผู้ใหญ่คนละมา
ต่อยเหมือนชาวบ้านเขาต่อยดิจุกจิก
ทำไม เฮ้ย เอาเลยป้ายโดนแก้แก้แล้วแก้อีกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยะ เฮ้ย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  นี่ไง
มาใหม่เลยสัตว์มาใหม่เลยสัตว์
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
มาใหม่เลย
อ้าว อะไรมันขึ้นมาวะเนี่ย
เราเสร็จยัง
อะไรวะเนี่ย
มาเลย
มาดิมาดิ หกหมัดเจ็ดหมัดแปดหมัด เอ้ย
เอายังเอายัง
มาดิ มาดิ มาดิมาดิ
เดี๋ยวเพิ่งพี่พิงแต่งหน้าอยู่
ถ้ากูถ้ากูไอ้นี่หมัดช้าได้นะไอสัตว์ก่อแตกหมัดช้าคล่องนะเดี๋ยวมึงเจอกูยาวๆเลยอ่ะ
โอ้ยผมก็ทำเป็นผมก็แก้เป็นอีกลุงก็แตกดึงช้า ในตำราที่มันมีผมแก้เป็นหมดแล้ว
กูกูกูยังไม่เซียนเกาะแตกเกาะแตกช้าถ้ากูเกาะแตกช้ามึงโดนกู
นี่ นี่
ถ้ามึงเล่นหมัดไวมึงสู้กูไม่ได้เว้ยกูบอกเลย
นี
มึงกล้าเล่นหมัดไวกูไหมล่ะ
่
อ่ามึงกล้าเล่นหมัดไวกูไหมมาเด้มาเด้
มาดิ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  มาดิผมเล่นแบบไวนะมาดิ มาดิ มาดิ เอ้ย มาดิมาดิมาดิ เอ้ย มาดิมาดิ เย็ดโคตรเอา หมื่นเอ้ยหมื่นหมื่นหมื่น
ไม่จะลงนะ
หมื่นหมื่นไวจัดไวจัดไวจัด มือ มือเจอ footwork หลบไปทีนึงมาดิมาดิ เอ้ย เอาเลยไปอีกแล้วมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิ
เออหัวเราะดังไปอ่ะ อืม
ดูเขาแข่งแล้ว ไม่ ไม่ได้นอนแน่วันนี้มาดิ
ฟันแตกแล้วมั้งน่ะกู
มาดิ มาดิ
กูว่าฟันแตกแล้วตอนเนี้ย
มาดิมาดิมาดิอุ้ยบัตรมันไวเกินมาดิมาดิ
อะไรนะ
มาดิมาดิงงงง
เนี่ยมึงเพิ่มความร้อนให้เขาเนี่ย
ใช่
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยทำไมตัวเซิร์ฟมันแปลกๆงงงงงงเฮ้ยทำไมตัวเซิร์ฟมันแปลกๆดูยาก งง เออเออ มาดิมาดิ มาดิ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  มาดิ เฮ้ยเจโดเอาจัด
กูอุดหูรอแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาจัด เฮ้ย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 โกรธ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 พี่โกรธมาดิ
โกรธ
มึงกลัวโดน
บัตร
มาดิ
มึงกลัวโดนแหวก
โกรธบัตรโกรธ
มาดิโกรธเหรอเมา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 
ก็
เมาเฮ้ยทำไมตัวเซิร์ฟมันแปลกๆ
เอาละ วันนี้ก็ไม่ได้นอน
กูอุดหูรอแล้ว
กำหมัดแน่นกูเดือดทรงซ้อม
เมาแทบพังอ่ะ <laughs> กูเข้าใจอารมณ์ก็
ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิก มึน มาดิมาดิมาดิเฮ้ย เฮ้ยติดป้าย เจอมันหนาดิลุง
นี่มึงหัวเราะดังอ่ะ
มาดิ มาดิมาดิหมื่นหมื่นหมื่น หมื่นหมื่นเฮ้ย ดิ เฮ้ยเอาเวนผิด
ยังอยู่ไหมเนี่ย
แป๊บนึงดูบุหรี่ก่อน
กูนึกว่าไปบ้านเซิร์กเลย
ไอ้คอนต้องมาจังหวะนี้
ต้องมีสองตัว
เฮ้ยก้อนกูดูกูจะเปลี่ยนเป็นเจนดีละโคตรเท่อะไอ้เซิร์ฟเจนใหม่เว้ยโคตรมา
ไอ้เซิร์ฟมาเล่นมาเล่นมา
ไอ้เหี้ยโอ้ให้กูพักบ้างเหอะเพื่อน
เอ้ยกูอยากต่อยกูอยากต่อย
นี่ไงระหว่างเขาดูดบุหรี่ไอ้ดูดนี่ก็รอไปดิ
อืมใครอยากดูดแล้วดูดแล้วจังหวะเนี้ยรีบดูด
โอ้ยากเย็นวะที่เวน
ไหนหย่อยอยู่ไหนวะ
เนี่ย
ไหนดูดาวหน่อยดิ
ไปไอ้ก๊อตดีกว่าไอ้ก๊อตเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ ไปไอ้ก๊อตดิ
กูว่าดูดไว
ไอ้ก๊อตมาไอ้ก๊อตเนี่ยเอาไปพัก
ก๊อตเออพัก
กูว่ากูว่าลากลากปลื้ดเลยนะ
กิน
เท่โคตรมา
ว่าจุกจิกมันกักวิชาไว้ทำคนเดียวเนี่ยวิชาร้อยเปอร์เซ็นต์
นะเฮ้ยแต่ทำไมฟันมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อนี่ไง
ต่อให้เฉยต่อให้เฉยครับ
มันน่ามีเจาะปากไหม
ได้กูได้ดิ
ยังไม่เจอของจริงไอ้เหี้ยเซิร์กอะ
แวร์อยู่ปะ
ที่นี่ทำเป็นด้วย
แวร์ไม่อยู่
ครับพี่ว่าไงครับ
เดี๋ยวยังไงฝากเนื้อฝากตัวนะ เดี๋ยวพี่ฝากเนื้อฝากตัวนะ
ฝากเนื้อฝากตัวอะไรครับ
ขอวิชาเนี่ย
อ๋อ ได้พี่
แต่นี้แม่งทำจนกูน่าหงุดหงิดได้เฮียหมัดส้นตีนหว่าจริงอ่ะ
บอกมันกระจอกนี่ถุยไว้ใส่หน้าไปได้ไอ้เหี้ย
เออแม่งเล่นบัตรกวนส้นตีนจัง
มาดิมาดิเซิร์ก มา
เราอยู่นี่ก๊อตก๊อตเราอยู่มันนี่เราอยู่มันนี่อยู่มันนี่
เซิร์กอยู่ไหน
อยู่มันนี่อยู่มันนี่
มาไอ้เหี้ย
ไอ้ทีมมึงใส่คิ้วอะไรอ่ะ คิ้วเท่าไหร่อ่ะ
โคตรสะใจเลยว่ะเวลาเราใช้สนับต่อยแล้วชนะคนที่ไม่ได้ใช้สนับที่มันเก่งๆ สะใจจังเลย จริงๆไม่ต้องลุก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  ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกน้องเราไม่ต้องลุกเราจะลุก
เฮ้ยทำไมกูตายไวจังวะ ถอดแว่นก่อนไอสัตว์มา เฮียเนี่ย
ก็กระทำรักกับสัตว์พี่ได้
เฮ้ยทำไมหนึ่งศูนย์นานจังวะ
กำลังแข่งแบบสองอยู่
ออกมากลาง
ความฝันนี่คือความฝันกูชนะได้ ตึงจัด
กระจอก
อื้อหือ
ถ้าหมัดอย่างงี้สู้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยต้องเล่นขี้โกงแบบเนี้ยถึงจะชนะไอ้เหี้ยมึงอ่ะ เนี่ยต้องเล่นแบบเนี้ยเล่นต่อยเซอย่างเงี้ยถึงจะชนะมึงอ่ะ
เพชรลูก เฮเว่นแพ้เฮเว่นแพ้อินเวดห้าสี่อ่ะ ไอ้เหี้ยถือว่าตึงปะ
อะไรหลอกไอ้ควายโง่ อ้าวตายโง่